ขอโทษจริงๆจากใจ ใช่ไหมรักคนแบบฉัน คนที่ไม่มีวันรักใครจริงจังได้ทีละคน ขอโทษจริงๆจากใจ ที่เธอหวั่นไหวซะจนเสียคน สับสนในความรู้สึกข้างในหัวใจเธอคงอ่อนไหวเพราะฉัน ฉันมันเลวใช่ไหม เก็บเธอเอาไว้ในใจ คน เธอคงต้องอดทนรักคนเลวๆที่มันหลายใจ ฉันมันเลวใช่ไหม แค่อยากมีใครไว้พักพิงใจ หากฉันโดนทิ้งกันมาเมื่อไรรู้ดีว่ามีเธออยู่เคียงข้างฉันฉันก็รู้และฉันก็เห็นเธอดีเท่าไร แต่ตัวฉันใจฉันมันรั้นเมื่อง่ายเกินไป ทั้งทั้งที่รู้ตัวดี ทั้งทั้งที่ใจยังมีเขาฉันก็รู้และฉันก็เห็นเธอดีเท่าไรแต่ตัวฉันใจฉันมันรั้นเมื่อง่ายเกินไป ทั้งทั้งที่มีเขาอยู่แต่ฉันก็ยังคง เก็บเธอไว้ว่าใจเป็นคนคั่นเวลาเหงา ไว้เวลาฉันเศร้าเวลามีปัญหากับคนคนนั้น เก็บเธอไว้ทำร้ายหัวใจเธออยู่เสมอ ถ้าตัวเธอพร้อมที่จะอยู่เธอคงรู้ว่าเธอจะเจ็บเพียงใด ฉันก็รู้ที่ฉันทำมันเป็นสิ่งเลวร้ายและทำลงไปและฉันก็คงไม่อาจเลือกเธอมาแทนเขา เก็บเธอไว้ว่าใจเป็นคนคั่นเวลาเหงา ไว้เวลาฉันเศร้าเวลามีปัญหากับคนคนนั้น เก็บเธอไไว้ทำร้ายหัวใจเธออยู่เสมอ ถ้าตัวเธอคงดีจะอยู่เธอคงรู้ว่าเธอเจ็บเพียงใด ขอบคุณค่ะเพลงนี้หลายคนอาจจะเคยได้ยินใช่ไหมคะ ก็เป็นเพลงที่จะเคยร้องก่อนเข้าบ้านนะคะเพลงนี้จริงๆแล้วคนแต่งเพลงก็มาที่นี่ด้วยนะคะ ต้องขอบคุณมากๆขอบคุณค่ะ โชว์ต่อไปอ่ะรับรองว่าขอบคุณค่ะแซ่บกว่านี้แน่นอน อันนี้แซ่บปะ เอาเอาเฮ้ย ชัดเจนใช่ไหม ไม่เหรอ แซ่บ รู้ได้ไงเคยชิมเหรอ หนูว่าหนูไปเปลี่ยนชุดก่อนดีกว่าคือมันหลายชุดจริงๆนะคะ ขอขอเสียงกรี๊ดดังๆทีนึงก่อนได้ไหม มีแต่เด็กจริงๆรอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่ง